ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมันเนี่ยพอพ,อ,พอคอยแล้วเช่นเก่าเส้นเคยน้องกับสองสาวสารวันมันเนี่ยสิมาป,ปนกบคือเก่าว่มีิเนียกินเนาะก่อนอื่นขึ้นมาเก็บผักหอมแล้วเก็บบักเพลกอ่ะว่าจังไค่เนาะเห็นมาทางพูนมักถัวร่องหน่อยไว้กินกับปนเดี๋ยวอันนี้ไอเบิร์กุกพีกขึ้นมาเก็บบักเพลก เดี๋ยวเก็บบระพริกกันเลยเนาะอะไรฮะนี่มระพริกก,กก็งอกกระดกดกไปใส่ปนเนาะแล้วก็สิเหลืองหอมหอมบัวน้ำนี่สังเกตผักโขงเก็บกินเหียนเบิดเก็บกินกะกระปุ่นนะคะลาบเนาะมือหนาเห็ดลาบเอ้ยสื้อลาบมากินเก็บเป็นเหียนนะครับเพิ่งแตกมาใหมนะะ่นะผักโขงคะ่ะเดี๋เก็บบักพริก พีกงามๆตดกเด้อสุดนี่มากตกแห้งจับอีต่างหากเพรมืว่วานนี่พนตกแห้งแห้งคืนนี่ก็ตกเป็นคืนเนาะมากเวลาหมากมันก,ก็จับเวลาผนถือพุนถ้ามันแดดเจมๆนะมากก็ค่อยจับ,น,บนี่นะสั้นในกระโพอแหละมากพีกเขา จะถอยไปเลกิกสิเกีพัวจึงเอาหัวหนึ่งพ่อนี่นี่ตัวมันหมากใหม่ดกขนาดน,นะเห็นว่าทุกคนต,นตัวตนะ้นใหญ่ตัดถิมเนาะมันบ่มโบจับเอาไว้ต่ต้นตัวนี้หน่อยงามพิกซีฟ้าน้า่งโจับมากลยแต่ก็บอจับ ตวน้งามเลยโดกเลยนี่สอ,อนน้ำเคยบก่กสอ,อนสอ,อนมากงามแหงอันนี้มันเพ็นเป็นมะผพลก,กินได้เนาะกินได้แบบที่เขาขายผพลกแหงะนะเฮ้ยมาวานเลยเป็นงามนี่เอาอีกมากนี่งามแหงสอ,อนสอนบาทุกคนใส่ปนกบเส็บซิมาหลบพักหอม หลอกเอาใบลุมแหงหลอกแหงงามถ้าห้าวบ่หลอกแล้วมันบ่งามเฮาต้องหลอกเอามันสุดอันนี้ก็บใบเสน่หมันมันค่อยเด็ดยอดยอดมันตกลงใส่ในนี่กระแตกปุงเสยงามอีต่างหากอะไปล่อยมันปล่อยมันึ้นแล้วนก็สิลอกเอาไปใส่ปน ủa hmm. à, này nè à, cái phi nào cho nó mồi điêu được ao bay lùm lùm lọt ở rồi cái lấy một mày ta không bỏ lọt không bỏ khỏi tẹt bỏ นี่เแตกคอยลอกสุดแลวเนาะนี่แสิลอกปรอมนี่ยเนี่ยเดยกไปเก็บบตัวต่อดี่เป็นแบบตัวเลยแต่ดนนี่ักถัวงข่อยนาะมื่อานนี้ยังน้อยนิดนดึงถือพ้นขึ้นเดียวใหญ่ไวขนาดนี่ มากไปเด้อบอกถั่วอยกำลังมากสองหน่วยหมดก็มาเจอนี่ใหญ่าสาคัญเลยลเด็กเฮากระสิเก็บเนาะกำลังมันดอกกำลังมันดอกไลยอยู่แต่บัวจับหลูกบ่วเด็กเก็บไปเนาะมากสองหน่วยหากระได้กิน เดี๋ยวไปกินกับปนไปเห็ดอันปนกบกันเลยนี่นเนาะเฮากระตมนาำให้พหลแลยอ่ะเอาบกบพลิกลงเลยนะพลิกที่เาเก็บมานีก่กระส่ายเลยเอาตัวแดงๆนั่นอย่างบวบหอยเก็บ อันนี้หัวจังไขร่นะเอาบ่มิสมเนะ้องก็เลยเอาบัคเคเทศแทนเคเท็ดดิบอันนี้กบกของเขาปิ้งชุบเรียบร้อยเลยเขาก็มาตม้ม แป้งน,นัวกับเกลือนะใส่ลงไปเลยแล้วก็นำไปแดกนะน่ะใส่น้อยนึงก็พอต้อ่มจนกว่ากบสิปเปือนะ่อยเนาอแล้วค่อยมาปนปิดไปก่อน ได้จากนั้นมาปนต่อเนาะเมื่อกี้ลืมเนาะลืมใส่หอมแดงที่สามหัวเดี๋ยวฮาสิมหาหันพักหอมเนาะอันนี้พักหอมเปรอะแกหอมบัวพักผักชีนิดหน่อย มีอยู่สองใบ <laughs> มันกัน,นี่แต่นี้เนาะเดี๋ยวเขาเนญาตไปเสะซอยกันเน,น,นาะมัฒนัดมือเดียวนี่คือพอบ,านนะ <laughs> พอบา้านเนาะพวานใส่กายซ้อมันจะได้ไก่นะโอ้ยตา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 ย <laughs> ตายกใจเบิร์ดซื้อจะได้ไก่นะว่า ซื้อจะนายไก่ใ่ไหาฮะจ้ากระต่ายจ้ากะตายไก่ซื้อกะต่ายป้าเจ้าก็เสี่แบ่เท่ยน้อผัวหวานกร่ายวิญญาณ้าวกชื่ๆระเด็นตงกุ่งซุกเรียบร้อยนอนเด็กสี่ไปปนเลยโอ้ยขอ ตักเอาบอกพีก,กันนะเอาใส่ครก <c oughs> เดี๋ยวบกเคือเทศนีเวลาปนกับใส่น้ำกันเลยจะได้สมแสม่บว้าบะถนัดปะเดีย๋ยวตักก่อนเด้อ เน,นาะก่อนอื่นเข้ากับมาตำม,มาผิดระวังผูกสไตล์นะเข้าตำแล้วเข้าเอากรบลงเนาะบ่เอาเตี่หวมั้ยอากออกกบลง មកកាប់តាប់មិនបើអោเนาะកាប់តតមកកាប់ខអបងហមឡើងលឿនเนาะ หนำต้มลง,งเนาะบะตองปุ้งเงี้ยมุงไม่พอฮาวปุง้งแต่ตอนต้มก็แล้วเลยอันนี้คือหัวกับตาบป็นน้ำบอบใส่สิ่นใส่กเซนี้แล้วน้ำป้นโกโง้ฮากันไปกินข้าวน้่กันด้วยทุกคนเดี๋ยวซิมจุกบาทข้โบ,โบุฟเจังหวะกันอืดีละ่ะ สองปุ่มเพิ่มเรียบร้อยเนาะกินข้าวของกันเด้อทุกคนนีน้องคลองกินกับเฮากะมีหมักแตงผักสลัดกะมักทวนเนาะทมักตักปนกบเลย เฉพาะตอนสาวนอ,อันนี้ไ้ตอนเทียงคลิปนี้กับคอมลาพัดจากไปกินขขาวกันนาอทุกคนไปแล้วสบายดีหอมบอ่